มาจ้า วันนี้กินส้มตำ ปลาหมึกลวกกับยายเต่าจ้า ส้มตำครกใหญ่ๆกันไปเลยจ้า วันนี้เราจะกินกับปลาหมึกลวกนะจ๊ะ นี่จ้าหมึกลวกของเรา ปลาหมึกกล้วยจ้า นี่จ้า ขาดไม่ได้ก็สตอจ้า ของแซ่บกินกับส้มตำนี่ต้องสตอแล้วจ้ะ วันนี้ก็มีขนมจีนเหมือนเดิมจ้า เราจะเตรียมขนมจีนกัน แซ่บๆกันเหมือนเดิมนะจ้า กินกัน แล้วก็มีท้องปลาแซลมอนรมควันด้วยจ้า นี่จ้าท้องปลาแซลมอนรมควัน พูดยากนะ <laughs> นี่จ้า มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ มันอร่อยมากจ้ะ